สวัสดีครับ วันนี้ จะมาเฉลยข้อสอบสอวนวิชาคณิตศาสตร์ ปี สองพันหกสิบหก โดยวันนี้จะมาเฉลยข้อที่ ยี่สิบสอง นะครับ เครดิตโจทย์จากเว็บไซต์สอวนคณิตศาสตร์นะครับ ก็ในข้อนี้ก็อาจจะต้องขออภัยนิดนึงนะครับ เพราะว่า เอ่อทางสอวนคณิตศาสตร์เพิ่ง ลงตัวโจทย์จริงมานะครับ ซึ่งผมไม่ทันได้เช็คต้องขออภัยด้วยครับ ว่าตัว ข้อสอบจริงเนี่ยนะครับไม่ได้ตรงกับข้อสอบที่โจทย์ออกมา แต่เอาเป็นว่าผลลัพธ์สุดท้ายเนี่ยตัวเลขที่คิดออกมาได้เนี่ยมันจะตรงกันก็ตาม แต่ว่าวิธีคิดเนี่ยในช่วงเริ่มแรกเนี่ย ข้อสอบจริงอาจจะยากกว่านิดนึง อาจจะต้องมีการมองหรือว่าประยุกต์ใช้นิดนึงนะครับ เอาเป็นว่าไม่เป็นไรสุดท้ายตัวเลขเท่ากัน แต่ว่า ก็ อยากลองให้คิดข้อสอบจริงมากกว่านะครับ ข้อสอบที่จดมาก็เอาเป็นว่าผมขอบคุณมากๆที่จดออกมาให้นะครับ ซึ่งก็สามารถทำให้ฝึกคิดได้เช่นกันครับ สำหรับข้อสอบข้อที่ ยี่สิบสอง นะครับ จากรูปให้ เอ บี ซี เป็นรูปสามเหลี่ยมที่มีด้าน เอ ซี ยาว สิบหก หน่วย ด้าน บี ซี ยาว สิบสี่ หน่วย ลากเส้นตั้งฉากกับด้านทั้งสาม ทำให้เกิดรูปสามเหลี่ยม อี เอฟ จี ภายในครับ เป็นลากเส้นตั้งฉากแบบนี้ครับ โดยที่ เอฟ จี มีค่าเท่ากับ สอง จี ดี มีค่าเป็น แปด และ เอ ดี มีค่าเป็น สี่ โดย M เนี่ยเป็นจุดกึ่งกลางของส่วนของเส้นตรง จี บี จี บี คือตรงนี้นะครับ เป็นจุดกึ่งกลางเนาะ ดังนั้นด้านนี้ต้องยาวเท่ากัน โดยที่ เอ็ม ดี เนี่ยมีค่าเป็น ห้า ครับ โจทย์ให้หาความยาวรอบรูปของสามเหลี่ยม อี เอฟ จี โจทย์อาจจะต่างกันนิดนึงตรงนี้นั่นเองครับ เพราะว่า โจทย์ที่โจทย์ออกมาเนี่ยก็จะให้ว่า จี เอ็ม เท่ากับ เอ็ม บี เท่ากับ ห้า เลยนะครับ แต่ว่าโจทย์ต้นฉบับเนี่ย ความยาว ดี เอ็ม มีค่าเป็น ห้า นะครับ ไม่ได้ให้ความยาวตรงนี้มาโดยตรง ก็อาจจะคิดเลขยากและใช้เวลานิดนึงครับ เอาเป็นว่าไม่เป็นไรครับ สามารถคิดได้อยู่ดีไม่ต้องกังวลนะครับ ใครที่อยากลองทำดูก่อนกด pause แล้วลองทำดูเลยนะครับ ใครที่พร้อมแล้ว มาฟังเฉลยพร้อมกันเลยครับ จากโจทย์โกของเราเหมือนกับโจทย์ที่โจทย์มาเลยนะครับ นั่นก็คือหาความยาวเส้นรอบรูปของสามเหลี่ยม อี เอฟ จี นะครับ ซึ่งในคลิปเดิมผมอธิบายไล่มุมให้แล้วนะครับว่ามุมนี้มุม A ครับ เมื่อไล่มุมไปเรื่อยๆก็จะมีค่าเท่ากับมุมนี้ครับ มุม F เพราะว่าตัวมุมนี้ รวมกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศาครับ เพราะว่ามุมนี้เป็น เก้าสิบ ไปแล้วเนาะ เมื่อมุมนี้รวมกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศาครับ แล้วก็มุมนี้รวมกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศาเช่นกันนะครับ ดังนั้นมุมนี้ ก็จะเท่ากันเลย เมื่อไล่มุมไปเรื่อยๆ มุมนี้ก็จะมีค่าเท่ากันเช่นกันครับ มุมนี้จะมีค่าเป็นมุม C ในมุม E เนี่ย มีค่าเป็นมุม C เท่ากัน และสุดท้ายมุม B ก็จะมีค่าเป็นมุม G ตรงนี้ครับ ใช้หลักการเดียวกัน จึงได้ว่าตัวสามเหลี่ยม อี เอฟ จี เนี่ยเป็นสามเหลี่ยมคล้ายกันนะครับ ก็อันนี้เดี๋ยวเราจะไปอ้างหรือว่าพูดถึงทีหลัง การที่จะไปถึงจุดนั้นได้เนี่ย หาความยาวเส้นรอบรูปได้แสดงว่า เมื่อเรารู้ว่าสามเหลี่ยมทั้งสองรูปนี้คล้ายกันครับเรารู้ความยาวของ จี เอฟ แล้วนะครับแต่ว่าเรายังไม่รู้ความยาวด้านที่เหลือเลยคือ เอฟ อี กับ จี อี ว่าเป็นเท่าไหร่ เราจึงต้องนำไปดูความยาวของด้านสามเหลี่ยมใหญ่อีกทีว่ามีค่าเป็นขนาดเป็นเท่าไหร่เพื่อนำมาเทียบอัตราส่วนได้ครับเพราะว่าเป็นสามเหลี่ยมคล้ายกันการที่เราจะรู้ความยาวเส้นรอบรูปของสามเหลี่ยมเล็กได้เนี่ยแสดงว่าเราจะต้องรู้ความยาวทุกด้าน การที่เราจะต้องรู้ความยาวทุกด้านแสดงว่าเราจะต้องกลับไปดูรูปสามเหลี่ยมรูปใหญ่ว่า เออรู้ความยาวครบทุกด้านหรือยัง ดังนั้นเราจึงมาโฟกัสของความยาวด้านนี้เองนั่นเอง ว่ามีค่าขนาดเป็นเท่าไหร่ ขณะนี้เรารู้ความยาวของ เอ ดี แล้วนะครับแต่ว่าเรายังไม่รู้ความยาวของ ดี บี เลยว่ามีค่าเป็นเท่าไหร่ เราจึงนำมาโฟกัสย่อยนิดนึงคือเป็นรูปสามเหลี่ยมนี้นะครับ สิ่งที่โจทย์ให้มาของรูปสามเหลี่ยมนี้ที่น่าคิดนั่นก็คือ ตัว จี เอ็ม กับ เอ็ม บี เท่ากันเพราะว่า M เนี่ยเป็นจุดกึ่งกลาง โจทย์เดิมเนี่ยบอกเลยว่า จี เอ็ม กับ เอ็ม บี มีค่าเป็นห้านะครับแต่ไม่ได้ให้ความยาวของ ดี เอ็ม มา แต่ว่าโจทย์ต้นฉบับ ให้ความยาว ดี เอ็ม มานะครับ ก็เดี๋ยวเราจะนำไปคิดต่อเพื่อหาความยาวของด้านนี้ให้ได้นะครับว่าด้านของ ดี บี มีค่าเป็นเท่าไหร่เพื่อหาความยาวทั้งหมดของ เอ บี นะครับ โกของเราดังนั้นณตอนนี้ก็คือต้องการหา เอ บี โดยการหา ดี บี ก่อนนั่นเองเมื่อเราต้องการหา ดี บี นะครับเราก็จะใช้เรื่องความยาวตรงนี้มาช่วยเนาะมันอาจจะมีประโยชน์ก็ได้นั่นก็คือผมจะดึง นั่นก็คือผมจะลากตัวแปร m ลงมานะครับตั้งฉากกับด้าน ดี บี ด้วยความที่ลากลงมาตั้งฉากแสดงว่าต้องขนานกับด้านนี้ด้วยเนาะเพราะว่าด้านนี้ตั้งฉากเช่นกัน จุดที่ลากลงมาตั้งฉากตั้งชื่อเป็นจุด H นะครับ คราวนี้มาพิจารณารูปสามเหลี่ยมใหญ่กับรูปสามเหลี่ยมเล็กนั่นก็คือสามเหลี่ยม จี ดี บี ครับแล้วก็สามเหลี่ยม เอ็ม เอช บี รูปสามเหลี่ยมสองรูปเป็นสามเหลี่ยมคล้ายครับเนื่องจากว่ามุมนี้เป็นมุมฉากเหมือนกันนะครับมุมนี้ลากลงมาตั้งฉากเหมือนกันทำให้ขนานกันนั่นเอง เมื่อขนานกันกลายเป็นว่าลากเส้นนี้ลงมานะครับตัดระหว่างตัวเส้นขนาน มุมนี้ก็จะมีค่าเท่ากันเช่นกัน ทำนองเดียวกันรูปสามเหลี่ยมใหญ่รูปนี้ กับรูปสามเหลี่ยมเล็กนี้มีมุมนี้เป็นมุมร่วมนะครับมุม B เล็กๆอันนี้เป็นมุมร่วมเนาะ แสดงว่ามุมทุกมุมของรูปสามเหลี่ยม จี ดี บี และสามเหลี่ยม เอ็ม เอช บี มีค่าเท่ากันดังนั้นสามเหลี่ยมทั้งสองรูปนี้เป็นรูปสามเหลี่ยมคล้ายนะครับ เมื่อรูปทั้งสองเป็นรูปสามเหลี่ยมคล้ายครับ ผมจึงพิจารณาเฉพาะด้านนี้นะครับ กับด้านนี้ที่เป็นด้านตรงข้ามมุมฉากก่อนเนาะ แล้วก็ด้านนี้กับด้านนี้ครับ อัตราส่วนของ ตัวด้านเล็ก หารด้วยด้านที่ใหญ่ของรูปสามเหลี่ยมเล็กต่อรูปสามเหลี่ยมใหญ่จึงกลายเป็น เอ็ม เอช หารด้วย จี ดี มีค่าเท่ากับ มาพิจารณาที่ด้านตรงข้ามมุมฉากแล้วนะครับ จึงมีค่าเท่ากับ เอ็ม บี หารด้วย จี บี ครับ เนื่องจากว่า จี บี เนี่ย เป็นสองเท่าของ เอ็ม บี นะครับ ก็เลยแทนค่าลงไปเลยว่ามีสองเป็นค่าเป็นสองเท่าของ เอ็ม บี นั่นเอง เพราะว่า M เป็นจุดกึ่งกลางครับ เอ็ม บี จึงตัดกันไปได้นะครับ ก็จะมีค่าเป็นหนึ่งส่วนสองนั่นเอง ทีนี้เราดูค่า จี ดี แล้วมีค่าเป็นแปด เอ็ม เอช จึงมีค่าเท่ากับ แปด ขึ้นไปคูณหนึ่งส่วนสองนะครับ เอ็ม เอช จึงกลายเป็นแปดคูณกับหนึ่งส่วนสองมีค่าเป็นสี่นั่นเอง เมื่อ เอ็ม เอช มีค่าเป็นสี่ครับ ผมจึงนำไปแทนค่าตรงนี้นะครับ เมื่อ เอ็ม เอช มีค่าเป็นสี่ มุมนี้คือมุมฉากนะครับ รูปนี้คือด้านตรงข้ามมุมฉาก สำหรับรูปสามเหลี่ยม เอ็ม เอช ดี ตรงนี้นะครับ ดังนั้นความยาวของ ดี เอช จึงสามารถหาได้จากตัวพีทาโกรัสนะครับ นั่นก็คือเท่ากับ square root ห้ากำลังสองลบสี่กำลังสองมีค่าเท่ากับ square root ยี่สิบห้าลบสิบหก มีค่าเท่ากับ square root เก้าเท่ากับสามนั่นเองครับ เมื่อ ดี เอช มีค่าเป็นสาม ผมลากเส้นตรงจาก M ไปตั้งฉากด้าน จี ดี นะครับ ให้เป็นจุดตั้งฉากที่จุด I เราจึงได้ว่าตัว ด้าน จี ไอ เนี่ย จะมีค่าเป็นสี่ เพราะว่าด้าน เอ็ม เอช ตรงนี้ตั้งฉากนะครับ ตรงนี้ตั้งฉากเช่นกัน รูปนี้เป็นรูป สี่เหลี่ยมผืนผ้าครับ เพราะว่าด้านนี้ตั้งฉากตั้งฉากเนาะ เมื่อได้ว่าเป็นรูปสามเหลี่ยมผืน เมื่อได้ว่าเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าแล้ว ด้านนี้ก็จะยาวสี่ ด้านนี้ก็จะยาวแปดลบสี่มีค่าเป็นสี่นั่นเอง นอกจากนี้เราได้ว่าตัว ไอ เอ็ม เนี่ยต้องมีค่าเป็นสามด้วยนะครับ จากที่ความยาวตรงนี้ต้องเท่ากัน แล้วก็ด้าน จี เอ็ม เนี่ยก็จะมีค่าเป็นห้าครับ เพราะว่าโดยพีทาโกรัสแล้วตัว จี เอ็ม เนี่ยต้องมีค่าเท่ากับ square root สี่กำลังสองบวกสามกำลังสองเป็น square root ยี่สิบห้า เท่ากับห้านั่นเอง เมื่อ จี เอ็ม เป็นห้า เอ็ม บี ก็ต้องมีค่าเป็นห้าเช่นกัน เมื่อ เอ็ม บี เป็นห้านะครับ ด้านของ เอช บี ก็จะมีค่าเป็นเท่ากับ square root ห้ากำลังสองลบสี่กำลังสองเหมือนกับด้านนี้เลยครับ ก็จะมีค่าเป็นสามเช่นกันครับ สุดท้ายแล้วเรารู้ความยาวของ ดี บี แล้วว่ามีค่าเป็นสามบวกสามเป็นหกนั่นเอง เมื่อ ดี บี เป็นหก เราจึงรู้ความยาวของ เอ บี แล้วว่ามีค่าเท่ากับสี่บวกหกเท่ากับสิบครับ อันนี้ผมอาจจะไม่ได้เขียนแสดงวิธีทำแบบชัดๆอาจจะเน้นพูดแล้วก็วาดภาพประกอบไปด้วยนะครับ ต่อมาคล้ายกับ โจทย์ที่จดมาครับเหมือนกันเลยด้วยความที่ รูปสามเหลี่ยมเล็กกับใหญ่เป็นสามเหลี่ยมคล้ายกันก็จะนำมาเทียบอัตราส่วนได้แล้วนะครับ เทียบกันแบบมุมต่อมุมแล้วกันนะครับมุม A เท่ากับมุม A นะครับก็จะพิจารณาด้านตรงข้ามมุมมุมนั้นเป็นหลัก โดยใช้อัตราส่วนของรูปสามเหลี่ยมเล็กกว่าหารด้วย รูปที่ใหญ่กว่าครับ เมื่อพิจารณามุม A นะครับ จะกลายเป็น ความยาวด้านตรงข้ามมุม ที่เหมือนกับมุม A ก็คือมุม F ก็คือเป็น จี อี ครับ หารด้วย บี ซี อันนี้พิจารณามุม A เรียบร้อยนะครับมาพิจารณาที่มุม B บ้างนะครับ มุมที่เท่ากับมุม B ก็คือมุม G ด้านตรงข้ามมุม G คือ เอฟ อี แล้วก็ด้านตรงข้ามมุม B ก็คือ เอ ซี นะครับ และสุดท้าย ด้านตรงข้ามมุม C ครับของสามเหลี่ยมรูปเล็กด้านตรงข้ามมุม C เป็นมุมนี้นะครับ ก็คือมุม E ซึ่งด้านตรงข้ามมุม E เนี่ยมีขนาดเท่ากับสองหน่วยก็คือด้าน เอฟ จี นั่นเอง หารด้วยด้านตรงข้ามมุม C ซึ่งเท่ากับ มุม E นั่นก็คือ ด้าน เอ บี นะครับ คราวนี้ผมจะค่อยๆแทนค่าแล้วนะครับ ความยาวของ เอฟ จี มีค่าเป็นสอง ความยาวของ บี ซี เอ ซี แล้วก็ เอ บี เรารู้หมดแล้วนะครับว่ามีค่าเป็นเท่าไหร่ก็จะแทนค่าไปเลย โอเคตอนนี้เราก็น่าจะเริ่มเห็นภาพแล้วนะครับว่าจะหาค่าของ จี เอ กับ เอฟ อี ได้ยังไงผมก็จะจับคู่นี้ก่อนครับจับคู่นี้จะได้หาค่าของ จี อี ได้ จี อี ก็จะมีค่าเท่ากับสองส่วนสิบ คูณกับสิบสี่ เท่ากับยี่สิบแปดหารด้วยสิบก็คือเป็น สองจุดแปด นั่นเองครับ ต่อมาเป็นการจับคู่นี้ เพื่อหาค่า เอฟ อี ครับ ค่าของ เอฟ อี ก็จะมีค่าเท่ากับ สองส่วนสิบคูณสิบหก ก็จะเท่ากับ สามสิบสอง หารด้วยสิบ ก็คือ สามจุดสอง นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้น ความยาวรอบรูปของสามเหลี่ยม เอฟ จี อี จึงมีความยาวเท่ากับ สามจุดสอง บวก สองจุดแปด ได้หกนะครับแล้วก็บวกกับสอง มีค่าเป็นแปดนั่นเอง โอเคครับก็ข้อนี้เท่านี้นะครับต้องขออภัยด้วยที่ไม่ได้เช็คตัวโจทย์ให้ดีว่าเออโจทย์ดั้งเดิมจริงๆแล้วมีค่าเป็นยังไงกันแน่ก็ต้องขอบคุณสมาชิกที่ช่วยเช็คแล้วก็ช่วยเตือนนะครับ ก็ข้อนี้เท่านี้นะครับสวัสดีครับ